สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาในซีรีส์ของสูงสุดคืนสู่สามัญนะครับ ผมก็อันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของพื้นฐานนะครับของตัวระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็อันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับโครงสร้างของตัว CPU คอมพิวเตอร์นะครับทั้ง 2 ชนิดเลยก็คือทั้ง CPU ARM แล้วก็ CPU X86 นะครับผมก็มีลักษณะการทำงานอย่างไรนะครับใครดีกว่ากันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอเคนะครับก็หลายๆคนนะครับก็จะสงสัยนะครับเฮ้ยแล้วเราจะทำคลิปอันนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามนะครับในส่วนของคำถามที่หลายๆคนมาถามกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมว่าทำไมตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับไม่สามารถลง Windows ที่เป็น Windows แบบ PC ไม่ได้นะครับผมก็ลงได้แค่ Windows on ARM นะครับซึ่งก็ไม่สมบูรณ์อีกนะครับผมไดวง driver อะไรก็ลงไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะใช้งาน Windows บนบอร์ด Raspberry Pi ได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับก็จะตอบคำถามที่ว่าทำไมเราเอาซอฟต์แวร์ที่อยู่ในบอร์ด Raspberry Pi เอามาลงบนคอมพิวเตอร์ PC ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะต้องมีการแปลงโค้ดใหม่ทำอะไรใหม่นะครับทำไมกันนะมันมีอะไรแตกต่างกันอยู่ข้างในนะครับถึงแม้จะเป็น Linux เหมือนกันนะครับก็เอามาใช้ด้วยกันไม่ได้เหมือนกันนะครับก็มันต่างกันตรงไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Android นะครับผมเอาไปลงบนระบบของ PC นะครับจะต้องพึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันอย่างพวก BlueStack ในพวกนี้นะครับจะต้องมีในส่วนที่เรียกว่า Emulator นะครับหรือโปรแกรมจำลองตัวซอฟต์แวร์นะครับผมทำไมเราต้องใช้ Emulator ด้วยทำไมไม่สามารถที่จะหาซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างนะครับไปครอบมันแล้วให้มันลงบน PC ได้อะไรอย่างนี้นะครับนะทำไมกันเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผมทางบริษัท Apple เนี่ยก็ได้เปิดตัวเครื่องตระกูล Mac รุ่นใหม่นะครับที่ใช้ CPU ตระกูล ARM ของเขาเองนะครับในชื่อของ M1 นะครับผมก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ Mac รุ่นแรกนะครับผมที่มีการเปลี่ยนการใช้งานของ CPU นะครับจากของเดิมที่เป็น CPU ของ Intel นะครับผมมาเปลี่ยนเป็นของทาง Apple ที่เขาออกแบบชิปเป็นของตัวเองในชื่อของ M1 นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงในส่วนตรงนี้นะครับก็ถ้าดูคลิปตัวนี้หมดแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าในส่วนของตัวเนี้ยนะครับมันมีที่มาอยู่นะครับผมโอเคนะครับผมก็เข้ามาในส่วนแรกนะครับผมก็ทำความรู้จักกับตัวโครงสร้างของ CPU ตระกูลที่มีชื่อว่า RISC นะครับผม CISC นะครับผมก็ตัวโครงสร้างของ CPU ตัวนี้นะครับเป็นโครงสร้าง CPU ที่มีรูปแบบการทำงานที่เรียบง่ายที่สุดครับ พยายามลดความซับซ้อนของตัวมันให้เหลือน้อยที่สุดนะครับให้มันเป็น basic ที่สุดนะครับผมแล้วก็จูนให้ตัวคำสั่งตัวนั้นนะทำงานให้เร็วที่สุดนะครับทำงานแบบขี่กันเลยนะครับโดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า pipeline นะครับผมก็ทำงานแบบซ้อนกันได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยทำให้ CPU ตระกูลแบบนี้นะครับมีความเร็วในการทำงานที่สูงนะครับเพราะว่าคำสั่งมันน้อยนะครับผมตัวชิปนะครับที่เป็น CPU ตระกูล RISC เนี่ยจะมีหลายหลายตระกูลมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ARM นะจะเป็น MIPS เป็น RISC-V นะครับผมก็แล้วก็IBM Power นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีตัวของ AVR ด้วยนะครับที่เป็นบอร์ด Arduino นะครับก็เป็น CPU ตระกูล RISC เช่นเดียวกันนะครับผมก็ที่สังเกตก็คือ CPU ที่เป็นตระกูลพวกนี้นะครับผมก็จะเป็น CPU ที่มีขนาดเล็กนะครับผมก็ที่มักจะติดอยู่ในกับอุปกรณ์พกพาหลายๆชนิดนะครับผมก็ข้อดีของ CPU ตระกูล RISC ตัวนี้ก็คือมีขนาดเล็กนะครับทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้พลังงานต่ำนะครับแล้วก็มีความร้อนปล่อยออกมาน้อยนะครับทำให้CPU ที่เป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้งานตัวระบบระบายความร้อนที่มีขนาดใหญ่นะครับผมบางรุ่นนี่คือแบบไม่จำเป็นต้องใช้ตัว heat sink หรือชุดระบายความร้อนอะไรเลยก็สามารถทำงานได้นะครับแต่ตัว CPU RISC ตัวนี้นะครับมีข้อเสียของตัวมันอยู่นะครับก็คือถ้างานบางงานที่มีการประมวลผลหนักๆเนี่ยอย่างพวกซอฟต์แวร์เกมหรือพวกซอฟต์แวร์ที่มีการคำนวณเฉพาะทางอะไรพวกนี้เนี่ย CPU ตระกูลนี้เนี่ยมันทำงานได้ช้านะเพราะว่ามันต้องมีการจูนคำสั่งแบบวนซ้ำหลายรอบอะไรเงี้ยมันแทนที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วกลับต้องมามีการวนในส่วนของคำสั่งหลายรอบอะไรเงี้ยจะทำให้การทำงานมันช้าอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนเขียนซอฟต์แวร์ด้วยนะครับว่า ผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการสร้างโปรแกรมให้เข้ากันกับ CPU ตระกูลนี้หรือเปล่านะครับแล้วข้อเสียตัวนั้นก็คือเขียนโปรแกรมยากนะครับการเขียนโปรแกรมในตัว CPU ตระกูลนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงในส่วนของภาษาคอมพิวเตอร์อย่างพวก Python หรือพวกภาษาอื่นๆนะครับที่นิยมใช้กันนะครับแต่การเขียนซอฟต์แวร์สำหรับ CPU ตระกูลนี้เนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการคิดที่เรียกว่ามีความ ซับซ้อนในตัวมันอยู่นะครับเพราะว่าตัวชุดคำสั่งเนี่ยมันทำงานง่ายก็จริงนะครับแต่ว่าการที่จะทำให้การประมวลผลในตัวซอฟต์แวร์ของเราทำงานได้ดีที่สุดเนี่ยจะต้องคิดว่าเราจะต้องใช้ชุดคำสั่งอะไรบ้างในการทำงานนะเพื่อให้มันทำงานได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับก็ทำให้การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันทำให้ยากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อเสียสุดท้ายนะครับผมก็เนื่องจากว่าตัว CPU ตระกูลนี้เนี่ยตัวโครงสร้างแบบนี้เนี่ยมีชุดคำสั่งขนาดเท่ากันหมดมีการใช้งานหน่วยความจำแบบคงที่นะครับทำให้งานบางงานคำสั่งบางตัว มีการเรียกใช้หน่วยความจำบางทีใช้เกินความจำเป็นนะเพราะมันมีขนาดคงที่นะบางตัวใช้หน่วยความจำแค่นิดเดียวนะแต่ตัวของโครงสร้าง CPU มันออกแบบให้มีการใช้คงที่มันก็เลยทำให้มีข้อมูลบางส่วนเนี่ยที่จองอยู่ในหน่วยความจำเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใช้งานนั่นเองนะครับก็เลยทำให้การเขียนโปรแกรมบางโปรแกรมนะบางซอฟต์แวร์บางตัวอะไรเนี่ยเมื่อเอามารันอยู่ในตัว CPU ที่เป็นโครงสร้างของ RISC เนี่ยอาจจะกินหน่วยความจำมากกว่านะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็เหมือนกันกับตัวซอฟต์แวร์วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ปรับแต่งในส่วนของตัวการพัฒนาซอฟต์แวร์ของตัวเองได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ CPU ที่มีโครงสร้างแบบ RISC ตัวนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับแล้วก็อุปกรณ์พกพาโทรศัพท์มือถือหรือเป็นพวก IoT ต่างๆนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ CPU ที่เป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ยมันเป็นโครงสร้างแบบง่ายนะครับมีการทำงานไม่ซับซ้อนแล้วก็มีขนาดเล็กกินพลังงานต่ำนะครับมันก็เลยเหมาะสำหรับพวกอะไรที่มันเป็นขนาดเล็กเราต้องพกพานะครับแล้วก็มีในเรื่องของพลังงานที่จำกัดนะครับผมก็อันนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับผมก็นั่นหมายความว่าใน CPU ตระกูล ARM นะครับผมที่เป็นโครงสร้างแบบ RISC เนี่ยนี้นะครับก็เหมาะสำหรับใช้งานในคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับก็เราก็จะพบเห็นนะครับใน CPU ตระกูล ARM หรือ CPU ตระกูลอื่นที่มีโครงสร้างแบบนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในอุปกรณ์เหล่านี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาเปลี่ยนชนิดกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า CISC นะครับผม CISC นะก็โครงสร้างของตัว CPU ตัวนี้เนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่ตรงกันข้ามกับตัวทางฝั่ง RISC นะครับผมก็ตัวโครงสร้างตัวนี้เนี่ยจะเน้นใช้ชุดคำสั่งเยอะๆเลยนะครับโดยแต่ละคำสั่งเนี่ยก็มีเรียกได้ว่ากระบวนการทำงานที่ซับซ้อนนะครับผมแล้วก็ตัวแต่ละคำสั่งเนี่ยมีการใช้หน่วยความจำที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ว่าผู้ออกแบบ CPU ตัวนั้นจะใช้คำสั่งอะไรออกมาแล้วก็มีวิธีการเรียกใช้งานในรูปแบบไหนนะครับผมก็ CPU ตัวไอที่เป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ยมีคำสั่งให้ใช้งานได้เยอะแยะเลยหลายร้อยหลายพันคำสั่งนะครับแล้วก็ในตัวของ CPU แบบนี้เนี่ยเมื่อมีตัว CPU รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของชุดคำสั่งแบบเดิมนะครับก็ทำให้ CPU ที่รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นรุ่นเก่าได้นะครับผมก็ทำงานแบบย้อนหลังได้นั่นเองก็ CPU ที่มีโครงสร้างแบบ CISC นี้ครับก็จะมีตัวอย่างก็คือเป็น CPU ที่เป็นตระกูล X86 นั่นเองนะครับผมก็แน่นอนว่า CPU X86 ก็จะรู้จักในยี่ห้อของ Intel นะครับ AMD แล้วก็ยี่ห้อของจีนนะครับที่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถเราก็จะเห็นของ Intel แล้วก็ AMD นะครับผมก็อันนี้เป็นโครงสร้างแบบ X86 นะครับที่มีชุดคำสั่งแบบ CISC นะครับผม ในตัว CPU โครงสร้างแบบ CISC เนี่ยมีข้อดีก็คือมันเขียนโปรแกรมง่ายนะเพราะมันมีชุดคำสั่งให้เลือกเยอะนะครับทำงานตัวผู้พัฒนาเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่ง ในเรื่องของซอฟต์แวร์ให้เข้ากันกับ CPU ได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าตัว CPU แบบนี้นะครับมีในเรื่องของการใช้หน่วยความจำในแต่ละคำสั่งที่ไม่เท่ากันนะครับก็ทำให้งานประมวลผลบางงานอะไรเนี้ยใช้หน่วยความจำที่น้อยกว่านะครับแล้วก็ตัวคำสั่งเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันก็จริงนะแต่ว่าการใช้หน่วยความจำนะน้อยลงแล้วก็ในเรื่องของเนื้อที่ในการเก็บของซอฟต์แวร์ก็น้อยด้วยนะครับก็คือกินเนื้อที่น้อยน้อยกว่าแล้วก็ใช้หน่วยความจำแรมที่น้อยกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือการเขียนโปรแกรมที่ง่ายเนี่ยมันจะทำให้มีคำสั่งนะครับที่พิเศษนะครับที่จะช่วยลดกระบวนการในการทำงานลงอะไรเงี้ยก็จะทำให้ CPU ตัวที่เป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ยทำงานได้เร็วนะครับในบางงานนะครับที่เน้นในเรื่องของการประมวลผลหนักๆอะไรเงี้ยก็ CPU แบบนี้ก็จะทำงานเร็วนะครับแล้วก็ข้อเสียของ CPU โครงสร้างแบบนี้ก็คือมันทำงานช้านะครับเพราะว่าคำสั่งการประมวลผลในแต่ละคำสั่งเนี่ยมันมีขั้นตอนในการทำงานของมันนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะจำได้นะครับผมก็ในเรื่องของเป็น cycle ของมันนะครับก็คือมันจะมี 4 ขั้นตอนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็การที่มันมีขั้นตอนในการทำงานที่เยอะแบบนี้เนี่ยก็มันทำให้ตัวการประมวลผลในแต่ละรอบคำสั่งของ CPU แบบนี้เนี่ยมันทำงานช้าลงนะครับมันไม่เหมือนกับ CPU ที่เป็นโครงสร้าง RISC เนี่ยที่เป็นโครงสร้างแบบง่ายๆนะไม่มีกระบวนการในการประมวลผลมากนักนะมันก็เลยทำให้ฝั่งนั้นเร็วแบบมามันเนี่ยมันก็เลยช้านะแล้วก็การที่ CPU แบบนี้นะครับมันมีคำสั่งเป็นจำนวนมากแล้วก็ตัวคำสั่งมีความซับซ้อนสูงนะครับทำให้ตัวชิป CPU ที่เป็นโครงสร้าง CISC เนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับผมก็ลองดู CPU ที่เป็น Intel หรือ AMD นะที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางรุ่นนี่ก็คือแบบขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ตัวชิปเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เพราะมันมีคำสั่งเยอะแล้วก็มีจำนวน ตัวแกนประมวลผลเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ตัวชิปมีขนาดใหญ่นะครับการที่มีชิปที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีในเรื่องของความร้อนนะครับที่ปล่อยออกมาในขณะที่มันทำงานแล้วก็การกินพลังงานที่สูงนะครับจะต้องมี power supply ที่มีการจ่ายพลังงานที่เพียงพอต่อการใช้งานของมันแล้วก็จะต้องมีในเรื่องของชุดระบายความร้อนที่มีความสามารถในการระบายความร้อนของตัว CPU แบบนี้ที่เพียงพอต่อการใช้งานด้วยนั่นเองนะครับ CPU แบบนี้นะครับผมเหมาะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ทั่วไปนะครับที่เน้นการประมวลผลแบบหนักๆนะครับอย่างพวกเล่นเกมนะครับอย่างพวกตัดต่อวิดีโอหรือเป็นทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ต้องใช้กำลังของตัว เครื่องที่เยอะอะไรเงี้ยนะครับก็ CPU แบบนี้ก็จะเหมาะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์และ Workstation นะครับผมก็เอาไว้สำหรับพวกเซิร์ฟงานเซิร์ฟเวอร์บริษัทหรือเป็นพวกระบบคลาวด์ขนาดใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกเครื่อง Workstation ที่เป็นเครื่องอย่างตัดต่อวิดีโอทำภาพแอนิเมชัน 3D หรืออะไรพวกนี้นะครับผมพวกนี้มันใช้การประมวลผลที่สูงนะครับแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้ CPU แบบนี้นะครับเพราะว่ามันรองรับการประมวลผลที่หนักนะมันก็เลยมีการประมวลผลที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับผมโอเคนะครับผมก็เราก็ได้พูดถึงในส่วนของโครงสร้าง CPU ที่เป็น RISC แล้วก็ CISC นะครับผมว่าทั้ง2ชนิดนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมแล้วก็ CPU ตระกูลไหนนะครับที่เป็น CPU แบบ RISC นะครับแล้วก็ CPU ตระกูลไหนที่เป็น CISC นะครับผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับก็คือตัว CPU ที่เป็น ARM นะครับผมก็ที่ยกตัวอย่างมาก็จะเป็น CPU โครงสร้างแบบ RISC นะครับผมที่มีขนาดเล็กมีความซับซ้อนต่ำนะครับเป็น CPU ที่มีขนาดเล็กทำงานได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ CPU ที่เป็น X86 นะครับก็จะเป็น CPU ที่เป็นโครงสร้างแบบ CISC นะครับที่มีชุดคำสั่งขนาดใหญ่ซับซ้อนนะครับตัวชิปมีขนาดใหญ่นะครับเน้นการประมวลผลหนักๆนะครับผมก็ CPU ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีโครงสร้างที่มีการทำงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมทำให้ CPU ทั้ง 2 ตระกูลนะทั้ง 2 ชนิดนี้นะครับใช้ซอฟต์แวร์ร่วมกันไม่ได้นะครับถึงแม้ว่า CPU ทั้ง 2 แบบเนี่ยใช้ตัวระบบปฏิบัติการตัวเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานร่วมกันได้นะครับผมก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับที่เป็น CPU ตระกูล ARM เนี่ยถึงไม่สามารถที่จะลง Windows ที่เป็นฝั่ง PC ที่เป็น X86 ได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันมีคำสั่งในการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ร่วมกันได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ส่งท้ายนะครับผมก็ไม่มี CPU ตัวไหนนะครับที่ดีที่สุดนะครับผม CPU ที่ดีที่สุดก็คือ CPU ที่เหมาะสำหรับการใช้งานของคุณมากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับงานที่นำไปใช้เลยว่าคุณจะเอาไปใช้กับอะไรนะครับถ้าคุณต้องการ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่เอาไว้เล่นเกมหนักๆทั้งวันทั้งคืนนะเล่นแบบจริงจังอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นพวกตระกูล PC อะไรเงี้ยที่เป็น X86 นะแต่ถ้าเป็น ต้องการCPU เอาไว้ใช้สำหรับงานอุปกรณ์พกพานะครับใช้กับแบตเตอรี่ขนาดเล็กอะไรเงี้ยก็ CPU ที่เป็นพวกตระกูล ARM หรือพวกตระกูลที่ใช้โครงสร้างแบบ RISC ก็จะเป็นคำตอบของคุณนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ